สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้พามาหาปลิงอยู่นอกนี้ครับ เป็นน่องอยู่ข้าง ทางเลยครับน่องนี้ข้างสะพานเลย มันจะเป็น น่องมันสิ นี่แหละครับ เข้าไปทางป่าเข้าไปทางในป่านี่แหละ ก็เป็นน่องเป็นห้วยแหละครับเป็นห้วยเป็นน่องอยู่กัน มองที่สิมาห้ามันนี่ครับ บริเวณนี้แหละครับที่สิมาหากันนี่ ก็คือกอยหญ้านี่เขาเรียกว่าหญ้าอะไร หญ้าผักแผ่ววันนี่แหละครับ เรียกว่าหญ้าผักแผ่ว บริเวณนี้แหละครับที่สิมาหามันนี้ น้ำ แห้งล่าครับ จะย่างหาลงไปตามนี้ ลองมาก่อนครับ ลึกๆอยู่ครับมึง โอ้ โอ้ คือลึกไปสัก ไปได้ เข้าเบิ่งน้ำป่าหญ้านี่มันก็ คือเป็นตามีปีงอยู่ครับน้ำป่านี่ แต่ว่าน้ำยักเลิกครับ คือสิมีปลิงอยู่แต่ว่าให้น้ำเลิก มัน นี่ได้คือตื้น ตื้นแล้วครับมัน เลิกแต่ทางครับ เลิกแต่ทางที่ย่างข้ามมาเมื่อกี้นี้ มาทางนี้ตื้นขึ้นมา โอ้ ตื้นแล้วครับทางนี้ คิดว่าน่าสิ ตื้นแล้วครับทางนี้ เดี๋ยวครับลงเมืองมองนี่แหละก่อนมั้ง ลงเมืองมองนี่ก่อน คือเป็นตาซิมีอยู่ครับมอง ป่าหญ้าของพวกกัน นะครับเนี่ย ขอมองตั้งกล้องซะก่อน คือเป็นตาซิมีปีอยู่นะครับเราแถวนี้คือมัน หญ้าห้องหกดีอยู่เดี๋ยวลงเมืองก่อนครับมองนี่ ตัวนึงเลยครับ โอ้มาเร็วเลยครับมองนี่ ตัวนึงแล้ว ตัวสองมาแล้วครับ โอ้ มาเร็วอยู่ครับ สองตัวเลย ตัวสามครับ มาอีกแล้วครับ สามสี่ตัว นี่เด้ ตัวหนึ่ง ทำไมตัวนี้ สี่ห้าตัวนะครับ บ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ หลายตัวแล้วครับหม่องนี้ น่าสิเบิดแล้วครับหม่องนี้ ย้ายหม่องใหม่ครับ พุ้นละ ลงไปทางใต้ลงไปพุ้นละ เรียกเบิ่งคือไปตามมีอยู่ครับ ลงไปทางนั้น มันหญ้า เป็นหญ้าแบบเดียวกันนี่แหละครับ หลายอยู่ทางใต้ลงไปทางนั้น พุ้นละครับ ลงไปพุ้นละ มาทางนี้ คืออยู่ครับ คือสิมีปลิง คืออีกแล้วครับ หม่องนี้ก็ได้ <laughs> หม่องนี้ก็คืออีกแล้วครับ แต่ว่าแฮงจักสิแบบใดดอก คือแต่ทำเลบ่หรือแบบใด คือแต่ทำเลปลิงนี่บ่มีบ่หรือแบบใด เดี๋ยวเบิ่งคืออยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งป่าหญ้าทางหน้านะครับ เป็นป่าหญ้า เป็นพุ่ม มันสิเป็นหนองยาวลงไปพุ้นครับ ยาวลงไปทางพุ้น เดี๋ยวเบิ่งคืออยู่ครับทำเล แต่ว่าปลิงนี่ยังบ่จักครับ ต้องไปเบิ่งก่อนครับ หาเลาะเบิ่งก่อนครับปลิงนี่ ลงเบิ่งหม่องนี้อีกนะครับนี่ แถวนี้ละ แล้วเบิ่งแต่ละหม่องเป็นตาคือสิมีครับ แต่ว่าลงไปแล้วก็บ่ได้ครับ บ่มีปลิง แล้วเบิ่งคือซื่อๆ ได้แต่หม่องแรกที่ลงมานะครับ เดี๋ยวลงเบิ่งหม่องนี้ก่อน สิมีอยู่บ่หม่องนี้ เก็บเอากุ้งนี่นะครับ เอากุ้งเอาเหนี่ยวนี่แหละครับ มันเอาไปเฮ็ดกับข้าวมื้อแลงครับ ปลิงบ่ค่อยหมานก็หาเอากุ้งเอาแมงดำนี่แหละครับ แมงดานี่แหละ ไว้เฮ็ดกับข้าวครับ พอบ่ได้เสียเที่ยวเข้ามาแล้วต้องคือมันได้ เราอยู่แนวกินพร้อมครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ สองตัว แต่ตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวที่สอง ส่ำกันกับตัวได้ตัวแรกเมื่อกี้นี่แหละครับ ปลิงน้อยสองตัวครับหม่องนี้ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสี่ครับหม่องนี้ เอากุ้งเอาเหนี่ยว เอาปลาน้อย ปลาซิวปลาน้อยเราไปหมก ไปหมกไปอ่อมครับมื้อนี้ แมงดำ เอาใส่เอาแมงดำนี่แหละครับมื้อนี้ ปลิงตัวบ่ใหญ่ครับ สองตัวแล้วครับ แมงดำก็ได้ นี่แมงดำอันนี้ <laughs> ตัวบ่ใหญ่ครับ สามตัวแล้ว ตัวน้อย เอาเลยครับ ตัวน้อยก็ได้ พอเอาได้อยู่ มาเบิ่งผลงานที่หาปลิงมื้อนี้ครับ เอาทุกอย่างครับนี่ เอาถึงปลิงถึงแมงดาแมงตับเต่า หอยก็เอาครับ แต่ว่าหอยนี่ได้สองหน่วย <laughs> บ่ได้เอาหลายหน่วยก็เอาสองหน่วย แต่มาเบิ่งปลิงก่อนครับ มาเบิ่งปลิงว่าได้ส่ำใดครับมื้อนี้ อันนี้คือปลิงที่หาได้มื้อนี้ครับ ส่องเบิ่งให้มันเห็นแสงจักเทื่อครับ มันจะมืด ประมาณ 2 ขีดครับ น่าจะประมาณ 2 ขีด ประมาณ 2 ขีดนะครับ ปลิงมันตัวน้อยครับ ปลิงตัวบ่ใหญ่ ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็น่าจะได้หลายขีดกว่านี้ดอก อันนี้มันตัวน้อยครับ มันเบา ประมาณ 2 ขีดนี่แหละครับ ปิดไว้ก่อนครับ อันนี้เป็นกุ้ง เป็นกุ้ง กุ้งกับเหนี่ยว มีปลากั้งน้อยสองตัวครับ กุ้งเหนี่ยว พอได้ไปอ่อมใส่กันกับแมงตับเต่านี่แหละครับ แมงตับเต่า แมงดำ แมงดานี่ก็ได้หน่อยนึงครับ แมงดาได้จักตัวเนาะ แมงดา แมงดาได้สามตัวครับ แมงดาได้สามตัว แมงดำนี่ก็ แมงตับเต่านี่ก็ ประมาณ 100 นี่แหละครับ ประมาณ 100 ตัวนี่แหละ บ่ได้หลายดอกครับมื้อนี้ พอได้ไปอ่อมใส่กับกุ้งกับเหนี่ยวนี่แหละครับ เดี๋ยวหาเก็บผักขี้ขมมาอ่อมใส่ครับ แมงดำที่หาได้มื้อนี้ครับ บ่หลายปานใดครับ แมงดา ได้ตัว แมงดาได้สามตัว แมงดาผู้ บ่หลายปานใดครับ เป็นแมงดาสามตัว ได้อันนี้มาหน่อยนึงครับ ได้กุ้ง กุ้งกับเหนี่ยวนิดหน่อยนึง พอดีเอามา ใส่มาอ่อมใส่กันกับอันนี้เนาะ กับแมงดำนี่เนาะ ไปเก็บผักขี้ขมมาใส่ครับ ประมาณ 2 ขีด เดี๋ยวมาชั่งดูก่อนครับ ได้จักขีด
เออ บ่เว้าซั่น
โอ้ ได้ 2 ขีด ได้ 2 ขีดครับ
เออ
ปลิงหาได้มื้อนี้ได้สอง หาเก็บผักขี้ขมมาอ่อมใส่กุ้งใส่เหนียวก่อนครับ ค่ำแล้ว ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว ยังทันได้เก็บผัก ค่ำพอดีครับ เพื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ ค่ำก่อน ผักยังทันได้เก็บ นี่ หามันก่อน
เนาะ ผักขี้ขมเตะนี่รับรองเลย
เอาไปอ่อมใส่กุ้งครับ มื้อนี้ซื้อได้กุ้งมาหน่อยนึง บ่หลายแล้วครับ พอดี แล้วคาบนึงนี่แหละครับ พอดี ได้หน่อยเดียว บ่ได้หลาย แมงดำก็ได้จักตัว แมงดำก็ได้ จะได้ประมาณจัก 100 นึงนี่แหละครับ มื้อนี้ แมงดาได้สามตัว บ่ได้หลายครับ มื้อนี้บ่มานปานใด หาเก็บผักก่อนครับ ผักกำลังอ่อนๆ พอดี กินแซ่บครับ รุ่นนี้บ่ขมหลาย ถ้าแก่หลายก็ขม ขมหลายครับ รุ่นขนาดประมาณนี้พอดี พอดีกินครับ บ่ขม บ่ขมหลายปานใด รู้จักอยู่ ผักขี้ขมเป็นไปเลยน้อง รู้จักอยู่
แบบนี้อ่ะค่ะ
บ่ได้หลายครับมื้อนี้ กับข้าวก็ได้แนวกิน ใส่ผักหลายๆ เอาครับ ผักก็ไปหาเก็บผักขี้ขมนี่นะครับ ได้หลายเติบ ใส่มื้อนี้เลยครับ ผักก็ได้ เอาแบบขม ขมฮอดหม่องนั่งเลยครับ ใส่น้ำปลาแดก ใส่ผงวิเศษจักหน่อยครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่น้อยแซ่บน้อย ผงวิเศษนี่ครับ เจ้าเขาเจ้าเรียกหยังเขาเจ้าเรียกอ้อมบ่เรียกอ้อเขาเจ้าเรียกหยังเขาเจ้าเรียกอ้อบ่ อ้อเนาะ เรียกอ้อมนะครับยังเรียกง่าย ใส่ผักขี้ขมครับผักขี้ขมก็เก็บมาตั้งหลายครับ ใส่เมื่อเลยเก็บมาหลายกันเลย ใส่เมื่อนี้เลยครับ สุกแล้ว มันกุ้งเหนียวตัวไม่ใหญ่ครับตัวน้อยๆ เอาใส่แป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว สุกแล้วครับ ไปครับไปนี่ กินข้าวครับไปนี่สุกแล้ว มาครับกินข้าวไปนี่ ข้าวนำกัน
ลิงก็เอาเมียควาย
อ้ อมกุ้งอ้อมเหนียว แมงดำครับ
วางกลางไหม
ปนกันเลยมันนี่
ไม่พอแกการโอ้
กิน กินกับข้าวเจ้า
แม่ แกเมียมาซื้อนี่เขากัน
กินกับข้าวเจ้าครับมันนี้ ปลา คม ใส่ผักหลายผมครับผม
หัวดีกว่านะ มันอ่อนนะ
บ่คือคั่วครับ อ่อมเอา มันยังเหนียวครับ มันบ่คือคั่ว คั่วมันจะกรอบ มันจะกรอบกว่า กินง่าย อันนี้มันจะเหนียว เคี้ยวยาก ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะครับ อ่อมกุ้ง อ่อมเหนียว อ่อมแมงดำครับ มื้อนี้เอาครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ มื้อนี้ที่มารับชมครับ